สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ภูมิใจไทยเนื้อหอม เด็กพลังประชารัฐ แห่ซบ สี่สสกรุงเทพมหานคร กาญจนบุรี พี่ชายเอ๋ปรินา สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำหรับความเคลื่อนไหว สสที่จะย้ายพรรคเพื่อไปเลือกตั้งในสังกัดพรรคใหม่นั้น ล่าสุดพบว่าในส่วนของพรรคพลังประชารัฐจะย้ายมาอยู่พรรคภูมิใจไทย โดยสสกรุงเทพมหานครจำนวนสี่คนได้แก่ นายจักรพันธ์ พรนิมิตร สสกรุงเทพ ประธานสสกรุงเทพ นายกสิเดช ชุติมัน สสกรุงเทพ นางสาวพัชรินทร์ ซัมสิริพงศ์ สสกรุงเทพ นายประสิทธิ์ มหมัด สสกรุงเทพ ขณะที่นางสาวการกนิษฐ์ แห้วตันตติ สสกรุงเทพ จะย้ายไปอยู่พรรคเพื่อไทย นอกจากนี้ยังมีชื่อของคนดังอย่างสสกาญจนบุรี พรรคพลังประชารัฐ รวมไปถึงนายศรีหเดชไกรคุป พี่ชายของเอ๋ปรินาไกรคุป อดีตสสราชบุรี ก็จะสมัครสสราชบุรีด้วย รวมไปถึงนางสาวอนุสรี ทัพสุวรรณ สสบัญชีรายชื่อ พรรครวมพลังด้วย อย่างไรก็ตามในเร็วๆนี้ พรรคภูมิใจไทยจะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสในพื้นที่ภาคเหนือที่ย้ายมาจากพรรคเพื่อไทยจำนวนหนึ่งด้วย ความคืบหน้าล่าสุด วิษณุปราม นายแพทย์ระวี ชง นิรโทษกรรม ยังไม่เข็ดกันอีกหรือ ยันรัฐบาลไม่เคยคิดเรื่องนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงนายแพทย์ระวี มาศฉมาดล สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ เสนอร่างพรบนิรโทษกรรม โดยกำหนดเงื่อนไข ไม่รวมถึงคดีทุจริต คดีอาญาร้ายแรง และความผิดเกี่ยวกับกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ว่า รัฐบาลไม่เคยมีใครพูดเรื่องนี้ ตนยังไม่ทราบ ผู้สื่อข่าวถามว่าหากเรื่องดังกล่าวถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นสังคมจะดำเนินการอย่างไร นายวิษณุกล่าวว่าต้องถามว่ายังไม่เข็ดอีกหรือ เมื่อถามว่าที่ระบุว่ายังไม่เข็ดอีกหรือหมายถึงอะไร นายวิษณุกล่าวว่าเนื่องจากเคยมีความคิดทำเรื่องนี้มานานแล้ว แล้วก็เป็นเรื่องเมื่อถามว่านายแพทย์ระวีอ้างว่ามีการกำหนดเงื่อนไขรัดกุมและจะไม่ใช่การนิรโทษกรรมแบบสุดซอย นายวิษณุกล่าวว่า อาจมีวิธีเขียนให้ผลออกมาคล้ายๆกันแต่ดูนิ่มนวลกว่านี้ก็ได้ใส่เงื่อนไขใส่หลักเกณฑ์และวิธีการเข้าไปแต่ไม่รู้ไม่ได้เสนอต้องไปถามนายแพทย์ระวี ตอบไม่ถูก เมื่อถามว่าการอ้างเงื่อนไขการรัดกุมก็ยังน่ากังวลเพราะในการพิจารณาอาจมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาในสภาได้ใช่หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าอันนั้นแหละที่น่ากลัวส่วนน่ากลัวอย่างไรเหมือนที่สื่อถามก็คือตั้งต้นดีแต่พอถึงปลายทางอาจไม่เหมือนที่ตั้งใจไว้เมื่อถามว่านายกเคยเปรยเรื่องของการนิรโทษกรรมไว้บ้างหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่เคยได้ยินตั้งแต่เกิดมา และในรัฐบาลไม่เคยได้ยินใครพูดถึงเรื่องนี้เลย และในช่วงปลายรัฐบาลเช่นนี้หากผลักดันเรื่องดังกล่าวจะเป็นผลลบ เพราะจะถูกการเมืองนำไปตีความต่างๆและยิ่งมาทำใกล้ช่วงนี้น่าจะเป็นผลลบ ศูนย์ทนายความผุดแฮชแท็ก ชวนประชาชนจับตาเจ้าหน้าที่คุกคามช่วงประชุมเอเปก หลังนักกิจกรรมถูกตามเช็ค สืบเนื่องจากรัฐบาลไทยเป็นเจ้าภาพการประชุมการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปก สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤศจิกายน โดยคืนวันนี้คือ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องกำหนดสถานที่ตามนัยยะมาตรา แปด วงเล็บ ห้า แห่งพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ พ.ศ. สองห้าห้าแปด ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ลงนามห้ามชุมนุมรอบพื้นที่ศูนย์สิริกิติ์ และ สิบเก้า โรงแรมทั่วกรุงในช่วงประชุมเอเปก เมื่อ สิบสอง พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้โพสต์ข้อความเชิญชวนประชาชนร่วมติดแฮชแท็ก จับตาละเมิดสิทธิ เอเปก สองพันยี่สิบสอง แฮชแท็ก Keep an Eye on เอเปก สองพันยี่สิบสอง ผ่านทางโซเชียลมีเดียเพื่อร่วมปกป้องสิทธิของประชาชนจากการถูกคุกคามในช่วงประชุมเอเปก สองพันยี่สิบสอง ระหว่าง สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนระบุว่า ชวนจับตาสถานการณ์การคุกคามของเจ้าหน้าที่รัฐช่วงเอเปกตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมามีรายงานสถานการณ์ที่เจ้าหน้าที่รัฐ เข้าติดตามเครือข่ายภาคประชาสังคมในจังหวัดต่างๆรวมทั้งกลุ่มนักกิจกรรมหรือนักศึกษาที่เคยมีประวัติเคลื่อนไหวทางการเมืองทั้งโดยการไปถึงที่พักส่วนตัวที่ทำงานหรือโทรศัพท์ติดต่อเพื่อพยายามตรวจเช็คความเคลื่อนไหวหรือสอบถามข้อมูลในช่วงก่อนการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งจะจัดขึ้น สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยเป็นการประชุมผู้นำเขตเอเปก ในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ขณะเดียวกัน ภาคประชาชนหลายส่วนในนามของ แฮชแท็ก ราษฎรหยุดเอเปก สองพันยี่สิบสอง ยังร่วมกันคัดค้านการประชุมเอเปกที่เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนผูกขาด และส่งผลกระทบต่อการแย่งยึดทรัพยากรจากประชาชน รวมถึง เหตุผลด้านความไม่ชอบธรรมของรัฐบาล โดยเตรียมการจัดเวทีคู่ขนาน และร่วมกันรณรงค์ถึงปัญหาการประชุมเอเปกต่อไป ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ชวนติดตามจับตาสถานการณ์ ในช่วงสัปดาห์การประชุมเอเปกที่จะมาถึง หากประชาชนคนใดถูกเจ้าหน้าที่รัฐติดตามคุกคาม ถูกข่มขู่ ปิดกั้นการแสดงออกหรือการชุมนุมโดยสงบ สามารถแจ้งเรื่องร้องเรียนมาที่เพจ หรือทางเบอร์ ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน รวมทั้งร่วมกันโพสต์บอกเล่าเรื่องราวการถูกคุกคามของตัวเอง โดยการติดแฮชแท็ก จับตาละเมิดสิทธิ เอเปก สองพันยี่สิบสอง แฮชแท็ก Keep an Eye on เอเปก สองพันยี่สิบสอง ประกอบการติดตามสถานการณ์ ความคืบหน้าล่าสุด อนุทินว่าไง วิษณุชี้ช่อง เอากัญชากลับมาเป็นยาเสพติดประเภท ห้า โดยไม่ต้องแก้กฎหมาย จากกรณีที่นายแพทย์สมิทธิ์ ศรีสน กรรมการแพทยสภา และนายกสมาคมแพทย์นิติเวชแห่งประเทศไทย พร้อมสส พรรคฝ่ายค้าน ยื่นฟ้องนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด หรือปปส ต่อศาลปกครองกลาง เพื่อขอให้มีคำพิพากษาเพิกถอน ประกาศกระทรวงสาธารณสุข ลงที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่อง ระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภท ห้า พศ สองห้าหกห้า ทั้งนี้ เพื่อให้เพิกถอนประกาศปลดล็อกกัญชา พร้อมขอให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว ด้วยการทุเลาการบังคับ ตามประกาศสธดังกล่าว ไว้ชั่วคราวก่อนการพิพากษาคดี เนื่องจากเห็นว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และปปส.ออกประกาศสธเรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภท ห้า พศ สองห้าหกห้า เป็นผลให้กัญชาไม่เป็นยาเสพติดให้โทษต่อไป เป็นการกระทำที่ไม่สุจริต และใช้ดุลพินิจโดยมิชอบ เพราะการออกประกาศไม่มีมาตรการทางกฎหมายออกมาควบคุม คุ้มครองผู้บริโภคเกี่ยวกับกัญชาโดยเฉพาะ ขัดนโยบายรัฐบาลที่แถลงไว้กับรัฐสภาว่า จะแก้ปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังทั้งระบบด้วยการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ปราบปรามแหล่งผลิตและเครือข่าย ผู้ค้าลดจำนวนผู้ค้าและผู้เสพรายใหม่นั้น ล่าสุดเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ว่า ตนนั้นไม่ทราบรายละเอียด แต่ถ้าจะทำให้กัญชากลับมาเป็นยาเสพติดให้โทษในประเภทห้าอีกนั้น ต้องแก้กฎหมายอีก เพราะได้ถอดออกไปจากพระราชบัญญัติแล้ว แต่ถ้าต้องการควบคุมให้เข้มงวด น่าจะมีวิธีอื่นที่ควบคุมได้ โดยไม่ต้องไปแก้กฎหมาย แต่ได้ผลใกล้เคียงกัน เพราะวันนี้มีประกาศกระทรวงสาธารณสุขอยู่ หากต้องการยกเลิกประกาศดังกล่าว อาจกลับมาสู่มาตรการคล้ายๆ กับจะเป็นยาเสพติดประเภทห้าได้ แต่ จะเอากลับมาสู่ยาเสพติดประเภทห้าโดยตรงเลยนะ จะต้องแก้กฎหมาย ผู้สื่อข่าวถามว่ารัฐบาลมีแนวคิดให้กลับเป็นนโยบายยาเสพติดประเภทห้าอีกหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่ทราบ ต้องถามกระทรวงสาธารณสุข ทั้งนี้อำนาจเด็ดขาดอยู่ที่คณะรัฐมนตรี โดยกระทรวงสาธารณสุขจะต้องเป็นผู้เสนอ ส่วนที่พรบกัญชา กัญชง ยังไม่ผ่านสภา ทางออกเร็วและง่ายที่สุดคือ กระทรวงสาธารณสุขปรับแก้ระเบียบให้รัดกุมขึ้น และนำข้อห่วงใยต่างๆ เข้ามาเขียนในประกาศใหม่ ได้หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าถูกต้อง ง่ายกว่าเยอะ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุข เขาน่ะก็รู้ เมื่อถามย้ำว่าสธ.มีแนวคิดที่จะทำหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่ทราบ แต่กระทรวงรู้